เอามาครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูอีกหนึ่งสีนะครับที่ใครหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับแต่วันนี้นะครับสีนี้นะครับอาจจะไม่เคยเห็นแต่ติดออกมาแล้วนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับก็เป็นออกแบบสีน้ำเงินน้ำเงินอมฟ้าประมาณนี้นะครับก็จะสวยงามเป็นลอนได้ง่ายมากๆเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับมีลูกค้าเคยถามนะครับว่าสีนี้ติดมาแล้วเป็นยังไงเนี่ยครับวันนี้ผมมาพามาดูแล้วครับวันนี้นะครับได้ติดของจริงนี่นะครับก็จะพามาดูเลยนะครับเนี่ยครับก็ความสวยงามของเขานะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบสไตล์ผ้าไหมเหมือนกันนะครับก็จะมีประกายมุกเหมือนกันนะครับเล่นแสงแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วสีนี้นะครับบอกเลยนะครับติดห้องไหนเหมาะใช่ไหมครับสีแบบนี้นะครับติดในห้องนอนเนี่ยแบบเหมาะมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับก็คือแบบเก็บแสงได้ดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมปิดให้ดูนะครับอันนี้ปิดแค่ครึ่งเดียวเนาะเดี๋ยวพ่อค้ามืดครับเดี๋ยวดำอันนี้นะครับเนี่ยครับแสงแทบจะไม่ทะลุเลยนะครับแต่ตัวนี้นะครับ ผมบอกลูกค้าเคลมให้ลูกค้านะครับประมาณ 80% นะครับการทึบแสงนะครับแต่พอผมลองปิดดูแล้วนะครับคือแบบโคตรมืดเลยนะครับก็คือแบบเนี้ยพ่อค้าชอบนอนมากๆนะครับแบบ very good มากเลยถ้าใครที่แบบนอนตื่นสายผมแนะนำเลยสีนี้นะครับแต่สีนี้นะครับห้องผู้ชายหรือว่าแบบแมนๆอย่างเราเนี่ยติดเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับแล้วก็เอาแบบตัวไอรอนแมนมาตั้งหน่อยๆนะครับเข้ากันดีมากๆเลยนะครับก็ตัวนี้นะครับก็ม่านตัวนี้นะครับที่เห็นลอนๆแบบนี้นะครับก็เป็นลอนรางเทปนั่นเองนะครับเป็นลอนรางเทปใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็คือเป็นลอนสวยงามมากๆตัวนี้ครับก็ความสูงก็สูงมากๆเลยนะครับแต่เราใช้ผ้าตัวที่มีความสูงแบบที่ไม่ต้องต่อผ้านะครับก็คืออันนี้ดีมากๆเลยนะครับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผ้าตัวนี้สวยไหมครับแต่สำหรับผมนะชอบสวยดีมากๆแล้วก็เก็บแสงได้ดีมากๆเลยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับ